ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปจาก True Money Wallet นะครับวันนี้ก็ได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมด้วยทุกคนนะกิจกรรมนี้มีเงินรางวัลรวมมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยทีเดียวทุกคนนะถ้าใครอยากหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป Catzine นะครับหรือแอป Catzine นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับสำหรับ iOS นะครับจะมีชื่อว่า BuzzMax นั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับ Android นะครับก็จะมีชื่อว่า Catzine นะครับตอนนี้นะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ เอ็ม หรือ สิบ ล้านครั้งแล้วนะครับในการดาวน์โหลดนะแล้วก็รีวิวนะครับก็ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน รีวิวด้วยกันนะครับในส่วนของรีวิวเนาะได้รีวิวอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับเต็ม ห้า ด้วยกันนั่นเองทุกคนนะก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแอป Catzine นะครับเปิดเมื่อวันที่ยี่เปิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วทุกคนนะก็ผ่านไปแล้วนะครับ สอง ปีแล้วทีเดียวนะครับตอนนี้ก็แอปนี้น่าจ่ายเงินเหมือนเดิมทุกคนนะอันนี้ก็คือเป็นบิลที่ผมได้รับมาเมื่อ หก ชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคนนะก็ได้รับมาอยู่ที่ ห้าร้อย บาททุกคนนะก็จาก Catzine App นั่นเองนะครับโอเคเราก็ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดแอปเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยทุกคนนะให้เราเลือกแท็กข้างล่างนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่ในส่วนของข่าวสารนะครับแอป Catzine เป็นแอปในการอ่านข่าวนะครับหรือเป็นการอ่านบทความนะครับเราก็เลือกหมวดหมู่ที่เราสนใจนั่นเองนะผมก็เลือกเป็นการเงินความมั่งคั่งนะครับก็ติ๊กเลยนะการเงินความมั่งคั่งนะครับแล้วก็กีฬาสุขภาพนะครับหลักเรียนนะครับแล้วก็จากนั้นก็ Home Living นะครับแล้วก็การออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เราเลือกเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับเราก็มาอ่านด้วยนะครับเกี่ยวกับข้อกำหนดต่างๆของแอป Catzine นะว่ามีข้อกำหนดอะไรบ้างนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสองข้อด้วยกันตรงนี้นะอ่านะครับผมนะสองข้อด้วยกันเนาะแล้วก็เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวด้วยนะเราก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ข้อตกลงพวกนี้เกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนะให้เราอ่านเรียบร้อยก่อนที่เราจะสมัครสมาชิกนั่นเองนะถ้าเราโอเคเราตกลงแล้วอ่านแล้วแล้วก็โอเคเกี่ยวกับข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของเขาแล้วเราก็กดโอเคไปแล้วก็ ตรงนี้นะให้เรากดไม่อนุญาตเนาะแล้วก็ให้เรามาที่คำว่าฉันนะครับก็คือเพื่อที่เราจะมาสมัครสมาชิกนะครับมาที่เมนูฉันก่อนนะครับ เมื่อเรามาที่เมนูฉันแล้วให้เราคลิกที่หรือกดปุ่มนะคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับอ่ากดเข้าไปจากนั้นนะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเมนูด้วยกันก็คือเมนูดำเนินการต่อด้วย Facebook ก็คือเป็นการสมัครผ่าน Facebook นั่นเองเนาะส่วนอันนี้คือเป็นการสมัครผ่าน Gmail นะครับโอเคผมก็จะเลือกเป็นดำเนินการต่อผ่าน Facebook นะครับอ่ะมันก็จะโหลดในส่วนของภาพโปรไฟล์ของ Facebook ของเรานะครับแล้วก็เป็นชื่อตรงนี้คือผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้โดยการกดตรงนี้ทุกคนนะกดเข้าไปแล้วก็เลือกนะครับเปลี่ยนชื่อนะหรือชื่อเล่นผู้ใช้นั่นเองเนาะเราก็เลือกเปลี่ยนชื่อได้นั่นเองทุกคนนะส่วนภาพโปรไฟล์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาทุกคนนะก็ให้เรานะครับใส่รหัสเชิญนะอ่าตรงนี้นะครับก็ใส่ได้เลยนะถ้ามีของคนอื่นหรือมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปก่อนนะครับถ้าไม่มีของคนอื่นหรือไม่มีของเพื่อนก็สามารถที่จะใส่ของผมได้เลยนะครับของผมก็จะเป็น สาม แปด สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า ทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะซึ่งนะครับแอปเคซีนเป็นแอปในการอ่านข่าวนะครับอ่าเรานะครับได้รับเงินเข้ามาจากการที่เราแลกคะแนนนะครับผมก็มีคะแนนตรงนี้นั่นเองเนาะคะแนนที่เรามีอยู่เราก็แลกเป็นเงินนะครับทุกๆ สองพันห้าร้อย คะแนนจะเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองทุกคนนะก็ฉะนั้นก็เราก็มีหน้าที่ในการหาคะแนนนั่นเองนะครับส่วนวิธีของการหาคะแนนก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นการใส่รหัสเชิญเพื่อนเนาะเราใส่รหัสเชิญเพื่อนเราจะได้รับคะแนนไปด้วยเช่นกันนะประมาณ แปดพัน คะแนนด้วยกันนะครับผมนะต่อมาก็คือให้เรามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับพอเรามาที่หน้าหลักนะครับอ่าตรงนี้มันมีกิจกรรมใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผมนะโอเคหน้ากิจกรรมก็คือว่าอ่าไม่ใช่ดิตรงหน้าหลักนี้ก็คือเป็นการอ่านบทความหรืออ่านข่าวหน้าหมวดหมู่ก็จะมีท้องถิ่นการเงิน การบันเทิงนะแล้วก็เลือกนะผมเลือกการเงินก่อนนะครับอ่าผมก็เลือกตรงนี้นะครับเป็นการอ่านข่าวตรงนี้ซึ่งเราก็กดคำว่าโอเคไปนะครับกดปั๊บนะครับแล้วก็มันจะมีตัวนับเวลาตรงนี้ทุกคนนะตัวนับเวลาเราก็เลื่อนลงมานะเขาบอกว่าเลื่อนลงเพื่ออ่านต่อนะครับอ่าเราก็เลื่อนลงมาปั๊บนะอ่าเวลามันก็จะทำการจับเวลานะครับเห็นไหมเวลาก็จะทำการจับเวลาก็จะหมุนนะครับเห็นไหมมันจะหมุนนะจนครบหนึ่งรอบนะเมื่อมันหมุนจนครบหนึ่งรอบเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับถ้ามันหยุดแบบนี้แล้วก็มี คำว่าเมื่อกี้ที่เป็นกล่องสีแดงเมื่อกี้ขึ้นมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเราหยุดนิ่งเกินไปให้เราเลื่อนลงมานะเราก็เลื่อนต่อนะครับมันก็จะทำการอ่านต่อไปนะครับอ่านเราก็ทำแบบนี้จนกว่ามันจะอ่านจนครบหนึ่งรอบด้วยกันนะครับพออ่านจนครบหนึ่งรอบเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันในส่วนของการอ่านนะพอมันอ่านจนครบหนึ่งรอบผมจะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่านจนครบหนึ่งรอบแล้วนะผมก็จะทำการนะกดที่หีบสมบัติตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะอ่าแล้วก็กดคลิกไปนะกดเข้าไปปั๊บนะเราก็จะรับคะแนนไปนะเห็นไหมสามสิบสามคะแนน ซึ่งตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะอ่านบทความต่อไปได้นะครับระบบก็จะทำการจับเวลาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะโอเคนะเราไปหาคะแนนช่องทางต่อไปได้เลยนะ ช่องทางต่อไปให้เราคลิกตรงนี้ทุกคนนะหรือกดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปปั๊บนะมันก็จะบอกว่านะครับ เรานะสามารถที่จะหาคะแนนนะจากการที่เรานั้นเช็คอินรายวันตรงนี้เลยทุกคนนะอ่านี่เลยเนาะเราเช็คอินไปจะได้รับอยู่ที่ห้าสิบคะแนนนะครับเขาเขียนแล้วนะครับนะครับผมนะแล้วก็จากการที่เราดูวิดีโอตรงนี้นะครับจะได้รับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยคะแนนด้วยกันนะครับต่อมานะครับข้างล่างนี้ก็จะมีในส่วนของการหาคะแนนอื่นๆนะครับอย่างเช่นการทดสอบนะการทำแบบทดสอบนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่สูงสุดประมาณสองร้อยห้าสิบคะแนนด้วยกันเนาะจากการเชิญคนมาเล่นแอปพลิเคชันเนาะสูงสุดประมาณ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับผมจากการที่เราหมุนลุ้นรับโชคนะครับก็จะได้รับคะแนนสูงสุดประมาณ ห้าหมื่น คะแนนไม่ใช่ดิมากกว่า ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ที่เป็นกิจกรรมที่ผมบอกว่าแจกอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะเงินรางวัลรวมด้วยกันแล้วก็กดคำว่าไปทำต่อนะครับตรงนี้ก็คือว่าเรานะครับต้องทำการนะไปทำการอะไรเอ่ยนะไปทำการนะกดนะครับ <coughs> กดนะครับกดคัดลอกเนื้อหานี้นะครับแล้วก็ไปกดแชร์ให้คนเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนี้นะเมื่อมีคนเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมนี้ผ่านเรานะเราก็จะได้รับเป็นบัตรนะก็คือบัตรตรงนี้เองนะครับอ่าบัตรสังเคราะห์นะเมื่อเราสังเคราะห์แล้วนะเราก็ได้รับเป็นบัตรสังเคราะห์ที่เป็นสีทองเนี่ยเขาก็จะนำมาสะสมด้วยกันเนาะเมื่อเขาสะสมแล้วก็จะนำนะมาหารด้วยกันเนาะสมมุติว่ามีคนเล่นประมาณหนึ่งร้อยคนเขาก็จะนำมาหารหนึ่งร้อยคนด้วยกันนั่นเองนะซึ่งรางวัลแต่ละคนก็คือแต่ละอันดับเขาก็จะให้แตกต่างกันเนาะอันดับที่หนึ่งก็จะได้รับเงินรางวัลเยอะหน่อยนั่นเองนะครับอันดับที่สองก็น้อยหน่อยนะอันดับสามก็น้อยหน่อยหน่อยนั่นเองทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้เนาะกิจกรรมนี้จะหมดเขตนะตั้งแต่จะเล่นนะเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่สามนะเดือนสี่นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับหมดเขตวันที่สี่นะครับเดือนห้านะครับ ปีสองพันยี่สิบสองด้วยกันนะครับก็เหลือเวลาอีกเยอะมากเลยทีเดียวนะก็ใครที่สนใจนะครับก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมแจกเงินฟรีรวมมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทด้วยกันนะครับหรือวิธีอีกวิธีหนึ่งนอกจากการที่เราเชิญคนมาเล่นแอปเนาะเราสามารถเช็คอินนะครับผมนะพอครบวันที่สองเราก็จะได้รับตั๋วหรือบัตรสังเคราะห์ที่เป็นสีม่วงนะครับผมนะเพื่อที่เราจะได้ไปสังเคราะห์อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับอันนี้คือกิจกรรมใหม่นะก็คือกิจกรรมอะไรเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะสองร้อยอันดับแรกและก็เหรียญทองสำหรับคนที่แชร์จะได้รับประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับอ่าเราก็กดไปเนาะกิจกรรมนี้เราก็ต้องแชร์ไปนะครับอ่าผมก็ ยังไม่มีตรงนี้นะ เราก็ต้องกดแชร์ไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็ใครสนใจก็มาร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะหมดเวลาอีกประมาณ ยี่สิบสาม วันด้วยกันนะครับ สิบสอง ชั่วโมงอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เขาจะบอกเลยนะ อันดับหนึ่งก็จะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ หกร้อย บาททุกคนนะครับผมนะ ก็ใครสนใจก็ไปร่วมเล่นได้เลยนะครับอ่ะผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อ่าแล้วก็ เงินที่ผมได้รับมาเมื่อกี้ ห้าร้อย บาททุกคนนะที่ผมจะเปิดบิลที่ผมได้รับมาเนาะก็จะกดที่คำว่าถอนเงินกันนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าการถอนเงินนะครับ ผมก็ได้ถอนไปทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ต้องใช้แต้มอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น แต้มด้วยกันนะครับ ผมก็ให้เรามากดที่คำว่าการแลกของฉันนะครับ โอเคนะกดเข้าไปปั๊บแล้วนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้คือวันที่นะ วันที่ เจ็ด เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ได้รับเงินเข้ามานะเวลา สิบโมงเช้า สี่สิบแปด นาทีด้วยกันนะจำนวนเงินอยู่ที่ ห้าร้อย บาททุกคนนะก็ถือว่านะแอปนี้รับเงินได้จริงนะครับ ก็จ่ายเงินจริงเนาะใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นรายได้ที่ผมเคยรับมาทุกคนนะห้าร้อย บาท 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 หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาททุกคนนะก็เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ